สวัสดีจ้า พี่ใหม่นะคะ จากช่อง Have Funny แบบนี้นะคะก็เป็น map ของคนไทยนะคะที่เพิ่งเปิดมาเมื่อกี้เองนะคะ แล้วก็อีกประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ จะทำการแสดงคอนเสิร์ตนะคะอ้า Robux หมด Robux หมดเหรอ ตั้งนี่เลย ร้านนารุช็อปร้านเติมเกม Roblox อันดับต้นๆของเมืองไทย บริการเติม Robux ราคาสุดคุ้ม หรือบริการกดผลกด game pass ทำหมัดหาดาบและรับฟาร์ม map Blox Fruits หรืออยากได้ไก่ตันไปขิงไปเลือกกันเลยลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ ซึ่งนั่นก็คือ map นี้นั่นเอง นี่นะคะ MAXZY อ่าอ่านไม่ออกค่ะ แล้วก็ <laughs> ดี เจ Party นะคะ เป็นของคนไทยทำนะคะ ซึ่งช่วงนี้ก็มีข่าวอยู่นะว่าแบบเออจะมีของแจกฟรีนะคะ ทั้งมงกุฎดอกไม้นะคะอ่าพวงมาลัยนะ แล้วก็นี่ก็เครื่องเจ็ตตรงด้านหลังป้ายนะ ก็แบบว่าเออเหมือนว่าเข้า map หรือว่าไปชมคอนเสิร์ตก็จะได้อะไรแบบเนี้ยอ่าส่วนอันนี้พวงมาลัยนะคะ ก็ของขวัญเหมือนเป็นของขวัญสำหรับคนที่เข้าไปใน map หรือเปล่า เออ แล้วก็มีแบบว่าเนี่ยเก็บฟุตบอลหรือคิกฟุตบอลในคอนเสิร์ตเนี่ยให้ได้สิบลูกอ่ะ ก็จะได้ อันนี้นะคะก็เก็บลูกแก้วนะคะ ให้ได้แบบห้าลูกนะคะ ก็ในคอนเสิร์ตเนาะก็จะได้อ่า jetpack นะคะ มันดูเหมือนจะได้ของอ่าฟรี ซึ่งสามารถเอาไปเล่นในเกมทั่วไปได้นะคะ แต่ว่ามีรายละเอียดเพิ่มมานะคะเอ่อตรงนี้เขาได้บอกว่าเออในอีเวนต์ครั้งนี้ไม่มีของฟรีนะ แล้วพวกเขาเหนื่อยนะคะ เข้ามาดูใน map นะคะ ก็นี่เลยตรงกระเป๋าของที่เคย spoil กันนะว่าอาจจะเป็นของฟรีนะ ก็นี่เลยนะคะ มีให้เห็นเลยว่าเอ่อตั้งราคาขายเนาะมงกุฎดอกไม้ก็ห้าสิบ Robux นะพวงมาลัยก็ยี่สิบ Robux นะ ซึ่งจริงๆอ่ะพี่จะทำคลิปเมื่อวานแล้ว เพราะเมื่อวานนี้มีกระแสออกมาใน Twitter เยอะมากนะคะว่าของสองชิ้นนี้จะเป็นของฟรีนะคะ ซึ่งพี่ก็พอเข้าใจนะคะว่าการที่จะแจกฟรีเนี่ยมันจะต้องมีค่าใช้จ่ายนะ เออ ไม่ใช่แบบทำมาแล้วสามารถแจกได้เลยนะ เขาจะต้องมีการแบบไปประสานงานกับทาง Roblox เนี้ย แล้วก็เออทำการแจกแจกแจก ซึ่งก็ต้องใช้แบบเอองบมากพอนะที่จะแจกคนเยอะๆๆๆนะคะ เหมือนอ่าเจ้าหุ่นอะจำได้ไหมไอ้ที่ว่าไปแลกหุ่นนะคะ สมัครคล้ายๆ Discord แล้วก็จะได้หุ่นเงี้ย ก็จะได้หุ่นใช่ไหม แล้วก็หมดโดยเร็ว อันนั้นก็คือเหนือความคาดหมายของเขาไง เขาทำมาแจกแค่นี้ประมาณหมื่นคนเงี้ย แต่ปาไปแบบสองหมื่นสามหมื่นเงี้ย มันก็เลยไม่พอนะ มันก็เกินแบบความคาดหมายของเขานะ อันนี้ก็พอเข้าใจนะ แต่ว่าถ้าใครแบบจะช่วยอุดหนุนคนไทยก็มาอุดหนุนได้นะคะ ก็เออมงกุฎห้าสิบ Robux เนาะ พวงมาลัยยี่สิบ Robux นะคะ หูฟังเจ็ดสิบห้า Robux นะ ซึ่งที่พี่ไปลองสวมใส่มาแล้วก็แบบว่า อันเนี้ย <laughs> มันใส่แบบพอมันใส่แล้วมันขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลย เออ ขึ้นมาอยู่ตรงแก้มพี่เลย มันเหมือนเอาไว้แบบหัวลอยๆอ่ะ หัวแบบล่องหนอ่ะได้อยู่ ส่วนมงกุฎนี้นะที่พี่ไปลองใส่นะคะ แบบมันก็แบบอยู่เข้าไปในผมอ่ะ ซึ่งถ้าอยากจะเห็นชัดเจนจริงๆอ่ะ เราก็ต้องแบบเอาผมออกอ่ะ มันถึงจะเห็นชัดอ่ะ ถึงเราใส่ผมนะคะ มันก็ไม่ชัดไง มันก็จะเห็นนิดเดียวนะ อันนี้ที่พี่ไปลองมานะคะ ส่วนเสื้อนีออนเขาอะเออสวยนะ เออสวยจริง ลายแบบสวยดีนะคะ โอ้ยใครชนชนแรงมากนะคะอ่ะถ้าใครจะเข้ามาดูคอนเสิร์ตก็อีกประมาณสองชั่วโมงแล้วกันเนาะส่วนใครจะมาช่วยอุดหนุนคนไทยก็อุดหนุนนะคะอ่ะอุดหนุนนะคะ ไม่ใช่เยอะมันไม่ได้เยอะของเขานะแล้วมันก็ไม่ได้เยอะของเรา <laughs> เราก็ไม่ได้มีเยอะอะไรนะแต่ว่าอ่ะซื้อเสื้อแล้ว อ่ะใส่เลย ชุบ อ่ะใส่แล้วจะซื้อพวงมาลัยจริงๆก็อยากได้แต่แบบอยากให้พวงมาลัยมันอยู่แค่ตรงเนี้ยเออจริงๆอะ หรือว่าถ้าพี่ซื้อแล้วมันอาจจะมาแจกทีหลังก็ได้ไง <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้นะแต่ว่าก็มีภาพนะ มีภาพเดี๋ยวพี่เอาภาพขึ้นให้ดูอ่ะนี่ภาพภาพของคนทำเลยพอมันเปิดปุ๊บอะเขาก็เข้ามาในแมปใช่ไหมแล้วเขาก็เจอกับคนสร้างซึ่งคนสร้างเขาก็บอกเลยว่า no ไม่มีไม่มีของฟรีนะเสียใจด้วยเออประมาณนั้นนะคะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็แจ้งแล้วกันเนาะจริงๆอะไม่ทำก็ได้แต่ว่าแบบว่าเราเป็นคนไทยเนาะก็ใครอยากอุดหนุนนะคะตัวห้า Robux สิบ Robux เงี้ยก็อุดหนุนได้เอ๊ะสิบ Robux มีไหมไม่มีซื้อสองตัวไง <laughs> เอาพวงมาลัยด้วยก็ได้อะ สนับสนุนนะคะพี่สนับสนุนคนไทยชอบดนตรีของคนไทยนะคะ เออถึงไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวนะคะก็ไม่เป็นไร <laughs> เห็นไหมพี่บอกแล้วเห็นไหมทุกคนมันมันขึ้นมาอยู่แบบเนี้ยเอออาจจะต้องแบบจัดสัดส่วนของร่างกายใหม่อะถึงจะใส่แบบพอดีพอดีหรือว่าดูดีแล้วกันเนาะคลิปนี้นะคะก็จะมาแจ้งข่าวประมาณนี้นะคะว่าแบบของคนไทยนะที่ทำคอนเสิร์ตนะแบบต่างชาติเลยมีคอนเสิร์ตด้วยเปิดแล้วแต่ว่าไม่มีของฟรีนะจ๊ะหรือไม่แน่นะอยู่ดีๆอาจจะมีของที่จะมาแจกฟรีในภายหลังก็ได้อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะโอเคคลิปนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายจ้าเออแต่พี่ไม่ได้ป้ายนะเอออาจจะต้องแบบเข้าคอนเสิร์ตด้วยหรือเปล่านะถึงจะได้ป้ายนะคะซื้อแล้วว่าไม่ได้ป้ายทุกคนดูดิ <laughs> ยืนเผชิญหน้า เรายืนเผชิญหน้ากับเจ้าของแมปเราอุดหนุนคุณแล้วแต่เราไม่ใช่เนื้อคู่กันนะ <laughs> ทำเหมือน เอ็ม วี เลย <laughs> เนี่ยชนทำไมไม่ให้ชน <laughs> สวัสดีค่ะ